สวัสดีค่ะ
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 ต้อนรับเข้าสู่ห้องข่าวเล่าเรื่องเช้านะคะวันนี้เราพบกันในเช้าวันพุธที่ 1 ตุลาคม 2557 กับเราสี่สาวรายงานตัวค่ะดิฉันอรุโณทัยศิริบุตรค่ะ
กุธิดาชวนกุลค่ะ
ชุติมากุมารค่ะ
นิชนันแจ่มดวงค่ะ
1 ตุลาคมวันชาติจีนนะคะแน่นอนถ้าพูดถึงวันชาติจีนทุกคนคงจะจับตาไปที่เหตุการณ์ที่ฮ่องกง
ค่ะ
ที่ยังคงมีการชุมนุมเพื่อที่จะเรียกร้องประชาธิปไตยเต็มใบอยู่ซึ่งล่าสุดเองเนี่ยผู้นำของฮ่องกงก็คือในเขตฮ่องกงเนี่ยก็ได้ออกมาเรียกร้องให้ประชาชนยุติการกระทำในการออกมาชุมนุมโดยบอกว่าเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายนะคะแล้วก็ในมุมของการวิเคราะห์เนี่ยหลายคนก็บอกนะบอกว่า
ค่ะ
ดูที่ความตั้งใจของกลุ่มผู้ชุมนุมว่ามันจะมีจุดหักหรือว่าจุดเปลี่ยนที่เขาเลือกเอาวันที่ 1 ตุลาคมเนี่ยเรียกร้องความเป็นประชาธิปไตยจากจีนแผ่นดินใหญ่หรือไม่และตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการส่งกำลังทหารจากส่วนกลางเข้ามาถ้าแบบนั้นเนี่ยเขาบอกอันตรายสุดๆ
ค่ะ
แต่ว่าทั้งอังกฤษและอเมริกาเองก็มีการแสดงท่าทีต่อการชุมนุมที่ฮ่องกงด้วยนะคะโดยภาคฝั่งของสหรัฐอเมริกาก็มีการเรียกร้องไปยังรัฐบาลจีนฝากความหวังว่าอย่าใช้ความรุนแรงกับกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะแล้วก็ประกาศสนับสนุนการชุมนุมที่ฮ่องกงด้วย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งการในการชุมนุมแต่ละพื้นที่นะคะเขาก็มักจะมีป้ายที่เป็นการแสดงออกนะคะเป็นการสื่อความหมายไปยังประเทศต่างๆที่เขาจับตาหรือว่าเล่นข่าวนี้อยู่ปรากฏว่าข่าวของฮ่องกงเนี่ยมันก็มีป้ายป้ายหนึ่งเขาเขียนว่าฟรีฮ่องกงแล้วก็มี
ค่ะ
Free Thailand ไปด้วย
ค่ะ
แล้วพูดถึงป้ายเนี่ยก็มีป้ายคล้ายๆลักษณะแบบนี้ไปโผล่อยู่ในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมฟุตบอลระหว่างเกาหลีใต้กับทางไทยด้วยนะคะไม่รู้ไปยังไงมายังไง
มี
Election
ไทย
ไทย
Thailand
แลนด์
แลนด์
นะคะ
ก่อนหน้านี้ก็มี Free Thailand ถืออยู่ในสนามฟุตบอลเหมือนกันใช่
สีสันกีฬาสะท้อนประชาธิปไตย <laughs> ในแบบนั้น
ใช่นะคะ
ก็ไม่น่าเชื่อว่าแบบกีฬามันก็มีการเมืองหมายถึงแบบมีการเอาการเมืองอ่ะเข้าไปเกี่ยวข้องอยู่ด้วยอะไร
เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น
เหมือนที่คุณนิชนันคุยกับอาจารย์ธิดาไงคะ
อย่างเงี้ย
ค่ะใช
เรื่องชัยชนะในเอเชียนเกมใช่ไหมคะ
่ เกี่ยวข้องกันการเมืองกับความสำเร็จของกีฬามันก็เป็นสิ่งที่สะท้อนเพราะว่าแน่นอนว่าในการที่จะอัดฉีดหรือว่าจูงใจประชาชนให้หันมาเล่นกีฬาเนี่ยมันต้องมีหลายอย่างทั้งการทุ่มงบประมาณลงไปนะคะแล้วก็สวัสดิการต่างๆซึ่งมันก็ต้องมีความแข็งแกร่งของระบบการปกครองเสียก่อนซึ่งมันก็มีก็อาจารย์ธิดาได้เปรียบเทียบนะคะในระหว่างประเทศที่เป็นเสรีประชาธิปไตยกับประเทศที่เป็นประชาธิปไตยรวมศูนย์มันก็ถ้าจะเปรียบเทียบดูไปถึงโอลิมปิกเลยนะคะคืออันดับหนึ่งเนี่ยเป็นสหรัฐอเมริกาอันดับสองที่เป็นจีนนะมันก็สะท้อนอะไรได้หลายๆอย่างเหมือนกันแต่อาจารย์ธิดาก็บอกแต่ไทยอย่าไปเอาอย่างจีนนะเดี๋ยวเห็นว่าจีนแข็งแกร่งเป็นประชาธิปไตยรวมศูนย์ที่มาที่ไปไม่เหมือนกันเพราะว่าจีนเนี่ยผ่านการปฏิวัติประชาชนก็
ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
คือมาจากรากหญ้าขึ้นมาเป็นพรรคคอมมิวนิสต์
อืม
ซึ่งที่มาที่ไปไม่เหมือนกัน
แต่มันก็ต่างกันนะ
ค่ะ
สหรัฐอเมริกานี่อันดับหนึ่งใช่ไหมคะแต่เป็นประชาธิปไตย
ใช่ค่ะ ใช่
อันดับสองคือจีน
ใช่
การปกครองแตกต่างกัน
ใช่
แต่ว่าพูดถึงเกาหลีแล้วเนี่ยดิฉันเชื่อว่าเมื่อคืนนี้โอ้โหทุกคนที่ส่งใจไปเชียร์
ค่ะ
ค่ะ
ทีมนักฟุตบอลไทยนี่
ช้างศึกไทย
เจ็บเจ็บ
เสียดาย
เจ็บจริงอะไรจริงนะคะสองลูกโทษที่เกาหลีใต้ได้ไปเนี่ยควรจะได้หรือเปล่าใน
อืม
อืม
Facebook นี่กระหน่ำเลยนะคะกระหน่ำเล่นกันแบบชนิดที่เพจ อินชอนเกมต้องปิด
อืม
จริงเพราะว่าคนที่เชียร์ฟุตบอลไทยเนี่ยคือมีการแสดงความเห็นในจุดโทษสองครั้งเนี่ยค่ะจุดแรกเนี่ยไม่ควรได้ก็ได้ยิงไปจุดที่สองไปฟาวในเขตโทษซึ่งมันแฮนด์บอลหรือเปล่าเพราะบอลเนี่ยมันไปโดนลักษณะคือตรงแขนตรงเนี้ย
อืม อืม
แต่กรรมการไม่เป่า
ไม่เห็น
ไทยก็พลาดจุดโทษไป
ค่ะ
อืม
สุดท้ายเกาหลีใต้กับเกาหลีเหนือต้องไปเจอกันนะคะ2 ตุลาคมนี้ไม่รู้จะ
เออ
<laughs> มีอะไร
ซึ่งจริงก่อนหน้านี้เนี่ยมันเขามีการกลัวกันมาก่อน
ก็เป็นที่ค่ะ
คาดการไว้แล้ว
แล้วนะคะในตอนที่เราจะมารู้ว่าเราจะมาเจอกับทางเกาหลีเหนือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางคุณซิโก้เองก่อนหน้านี้ก็เคยมาให้สัมภาษณ์ว่า
ค่ะ
คือเราเนี่ยมีความพร้อมแต่กลัวอย่างเดียวเนี่ยกลัวจะมีการเล่นตุกติกกลัวเรื่องของการโกงหรือแม้แต่คนไทยด้วยกันก็ตามเนี่ยที่จะเชียร์เนี่ยก็กลัวอยู่เหมือนกันแล้วมันก็เป็นไปอย่างที่คาดการเอาไว้จริงๆด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเกมของประเทศอื่นที่เขาแข่งกับเกาหลีเหนือเนี่ย
อืม ค่ะ
ค่ะ
ขออภัยเกาหลีใต้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันก็มีลักษณะที่แบบมีแท็กติกอะไรต่างๆนานาใช้ง่ายๆใช้คำว่าแท็กติกอะไรดีแล้ว
อืม อ่า
มีการเล่นแท็กติกต่างๆนานาอยู่พอสมควรแล้วครั้งนี้เนี่ยที่เราจะต้องไปเจอเนี่ยก็ไม่วายที่เกรงกันว่าเจ้าภาพอาจจะมีการเล่นตุกติกอะไรหรือเปล่าเรื่องของจุดโทษเรื่องของการนับเวลาอะไรต่างๆ
อืม
แต่ว่าบางทีอ่ะจะว่าในมุมของเจ้าภาพก็ไม่ได้นะเพราะว่าคือเจ้าภาพเนี่ยแข่งในประเทศเขาก็จริงแต่กรรมการอ่ะหลากหลาย
ค่ะ
คือมาจากหลายส่วนหลายประเทศแต่ด้วยความคือมันเป็นธรรมชาติของกีฬาไหมที่ทุกครั้งใครเป็นเจ้าภาพก็ตามความเกรงใจเนี่ยมันจะมี
เป่าเกรงใจใช
คือ
่
ล้อมรอบสนามเนี่ยเกาหลีทั้งนั้นเลยแล้วเกิดแบบไม่ถูกใจขึ้นมาอะไรแบบนั้นหรือเปล่าใช่ภาวะกดดัน
ภาวะกดดัน ใช่
แต่ถ้าจะว่าด้วยเรื่องของการตั้งข้อสังเกตเรื่องการตัดสินกรรมการไม่ใช่เฉพาะประเภทกีฬาฟุตบอลเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยลมปริศนาก็เกิดขึ้นแล้วก็การตัดสินที่ชนิดแบบคนงงกันทั้งสนามเสมอกันมา2เซตแล้วก็เซตที่3ไทยชนะ
ค่ะ
ค่ะ
สรุปอีกประเทศหนึ่งชนะซะอย่างนั้นก็เอาแล้วสรุปตัดสินยังไงเนี่ย
อืม เออ
ไม่ได้เอาความชนะในความเสมอที่เท่ากันมาตัดสินเหรอก็งงๆมึนๆกันไปนะคะ
ค่ะ มันก็เกิดมาตรฐานเกิดขึ้นนี่แหละถ้ากีฬาอะไรที่ใช้กรรมการที่เป็นคนเนี่ยมาตัดสินมันก็เกิด
ใช่
กรณีแบบที่เกิดขึ้นอยู่หลายครั้งเหมือนเมื่อก่อนนี้โอลิมปิกก็คือมวยไทยเนี่ยแหละก็ประสบพบเจอกับเหตุการณ์แบบนี้มาเหมือนกันก็
หลายครั้ง ค้านสายตาผู้ชมอะไรแบบนี้
ใช่
เหมือนถ้าสมมุติว่าถ้าจะนำสู่กรณีต่างๆที่เกิดขึ้นนำสู่การแก้ไขดิฉันว่าได้เหมือนกันนะเหมือนฟุตบอลโลกอะค่ะที่เขาดูว่าล้ำเส้นหรือไม่ล้ำเส้นก็คือใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย อันนี้จะเกิดขึ้นในกีฬาไม่ว่าจะเป็นเอเชียนเกมโอลิมปิกหรือว่าฟุตบอลระดับโลกระดับประเทศอะไรก็แล้วแต่หรือเปล่านี่ก็น่าหยิบไปคิดเหมือนกันนะคะ
ค่ะก็เป็นกำลังใจเชียร์ละกัน ก็ยังไม่พลาดเป้านะคะ ก็ยังมีเป้าให้ได้ลุ้นกันก็คือเหรียญทองแดงนะคะ
ทองแดง แข่งกับ
ส่วนวันไหน
อิรัก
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 ค่ะ
รอลุ้นกันเหรียญทองไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ส่งใจไปเชียร์ให้ได้เหรียญทองแดงกลับมาประเทศไทยด้วยค่ะ
ค่ะ
นะ
ประเด็นการเมืองก็มีเหมือนกันนะคุณชุติมาเมื่อวานนี้โอ้โหหลายคนจับตาสนช.ที่ได้ถามไปที่ปปช.
ค่ะ
ค่ะ
ว่าท้ายที่สุดเนี่ยสนช.มีอำนาจในการถอดถอนหรือไม่ปปช.ก็บอกเลย
ค่ะ
ก็สปช.เนี่ยก็มีหน้าที่เหมือนสสและสว
อ่า
แต่ไม่ได้บอกนะว่าถอดถอนได้หรือเปล่า
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าน่าจะถอดถอนได้หรือไม่นะคะอันนี้มีข้อสังเกตหลายอย่างที่เดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดแล้วก็วิเคราะห์กันนะคะ
ค่ะรวมไปถึงเรื่องของทางศาลปกครองนะคะก็ออกมาหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นกรณีที่
นะ
28 สนช.นะคะได้ยื่นเรื่องเข้าไปให้มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวนะคะเกี่ยวกับการยื่นแสดงบัญชีทรัพย์สินสรุปแล้วก็ต้องยื่นนะคะภายในวันที่ 3 เพราะว่าศาลไม่รับในเรื่องนี้ส่วนเรื่องของทางอดีตสวจังหวัดยโสธรนะคะที่ร้องเรียนไปว่าการสรรหาสปช.ในจังหวัดยโสธรนั้นมีความไม่โปร่งใสล่าสุดศาลปกครองก็ได้มีการรับคำร้องเอาไว้เช่นเดียวกันนะคะแต่ไม่ได้มีการที่จะมาไต่สวนฉุกเฉินก็ต้องดูกันว่าหลังจากนี้เนี่ยศาลจะมีการเรียกไต่สวนหรือว่าจะมีคำพิจารณาวินิจฉัยออกมาว่าอย่างไร
คุ้มครองชั่วคราวหรือเปล่าคะ
อันนี้ไม่แน่ใจ
เพราะว่า2 ตุลาคมเนี่ยคือต้องประกาศแล้วก็คือในวันพรุ่งนี้ถ้าสมมติคุ้มครองชั่วคราวนั่นหมายความว่าที่ยโสธรเนี่ยจะยังไม่ประกาศรายชื่อสมาชิกสปช.
พรุ่งนี้แล้ว
ค่ะ
นะหรืออาจจะพิจารณาในวันนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวต้องติดตาม
ก็ต้องติดตามนะคะ
รายละเอียดอีกที
รวมไปถึงการส่งไม้ต่อด้วยค่ะกับตำแหน่งผบ.ทบ.นั่นเองนะคะมีการเข้าพบนะคะประธานองคมนตรีพลเอกเปรมติณสูลานนท์ด้วยแล้วก็มีพิธีจัดงานเลี้ยงอำลา
ค่ะ
เห็นสื่อเขาลงมาบอกว่าพลเอกประยุทธ์ขึ้นไปร้องเพลง มีตาแดงๆ
ก็รู้สึก
เพลงตาแดงๆเหรอคะ
ใจหาย
มีอาการตาแดงๆอ่ะ
อ๋อ หรือว่าเพลงตาแดงๆของพลันกับพลพล
จะดูน่ารักไปนิด
ไม่ใช่
แต่เพลง
นึง
ตาแดงๆใครแปะใครอะไรนะ
เนี่ย
จะไว้
ใครแกล้งมาหรือบอกน้อง
เอาคนละเพลง
อัน
ต้องร้องกันกับพลเอกอุดมเดช
นั้นของ อะไรนะ
ลานนาครับ
ภาคเหนือ
เนี่ยนะคะ
แต่ก็บอกเขาร้องเพลงนี้ขอคืนความสุขใช่ไหม
ใช่แต่เพลงที่มาตาแดงๆเนี่ยเห็นแบบเพื่อแผ่นดินไทยหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
แม่
นี่เพลงขอคืนความสุขโปรดิวเซอร์รายการเราฝากมาบอกว่า
ไปเจอมา
ไปคาราโอเกะบรรจุลงในคาราโอเกะของร้านต่างๆแล้วนะคะ
เห็นไหม
ค่ะ
ติด top chart ด้วยนะ
ก็คือ
ที่คนร้อง
บอกแล้ว
มีเมนูเพลงให้เลือก
ใช่
เพลงนั้นก็คือคืนความสุขให้คนในชาติ
มีให้ร้องกันนะคะ
โอ้
แล้วก็เมนูที่เลือกเนี่ยก็เป็นภาพของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยนะ
ฮิตฮิต
แล้ว
ใส่ชุดผบ.ทบ.
แนะนำไม่ต้องขึ้นตัวอักษรนะ
ภาพประกอบ
ร้องได้หมดล่ะ
ร้องได้หมดแล้วนะคะยิ่งกว่าเพลงฮิต
ในวงปาร์ตี้ยังมีการเอามาร้องเลย
ซับไตเติลคงไม่ต้อง
ที่ไหนนะคะ
ปาร์ตี้กลุ่มแก๊งดิฉันเนี่ย
กลุ่มแก๊งคุณนะ
ปาร์ตี้อยู่ๆนึกขึ้นมา อะไรนะเราจะทำตามสัญญาร้องกันใหญ่เลย
แล้วปาร์ตี้ที่ทหารอากาศไม่รู้มีเพลงนี้ด้วยหรือเปล่า
เรื่องถึงไหนไม่รู้เนาะ
เงียบไปแล้ว
เงียบไปเลยเงียบไปเลยนะคะไม่รู้เป็นอย่างไรบ้างนั่นเอง
ประเด็นสังคมก็น่าสนใจนะคะท้ายที่สุดแล้วไอ้เกมนะคะที่เขาใช้พาดหัวเนี่ยได้ถูกศาลตัดสินประหารชีวิตแล้วถึงแม้ว่าจะมีการรับสารภาพแต่ว่าเป็นการรับสารภาพแบบจนด้วย
ค่ะ
หลักฐาน
พยานหลักฐานนะคะแล้วก็น้องที่มดเข้าหูเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงแพทย์ก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบรวมไปถึงสาเหตุเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งหมดเราจะได้ติดตามกันในวันนี้นะคะ
ค่ะ ใช่แล้วก็อีกนิดนึงแล้วกันนะคะสำหรับประเด็นที่คึกโครมสำหรับผู้หญิงที่อยากจะสวยด้วยวิธีไม่ธรรมชาตินี่นะคะเมื่อวานนี้ก็มีเคสตัวอย่างให้เห็นแล้วนะคะกับน้องหญิงแล้วก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นน้องเฟิร์นอย่าสะดุ้งไม่ใช่คุณหญิง
ค่ะ อืม
นะคะเป็นผู้หญิงชาวจังหวัดเชียงใหม่
อืม
ก็คิดอยากจะทำสวยเพิ่มเติมจากหน้าเดิมนี้ก็สวยอยู่แล้วนะเป็นพริตตี้นะคะพริตตี้สาวสวยเลยก็อยากจะมีคางที่แหลมกว่าเดิมสรุปสุดท้าย
สวยมากอยู่แล้ว ค่ะ เชฟหน้าที่เรียว
แล้วก็ไปปรับเชฟหน้าใช่ไหมคะ
สิ่งเขาเรียกว่า V-line
ไปทุบโหนกแล้วก็เหลากราม
เป็นเรื่องของกระดูกโครงสร้างใบหน้าเลยค่ะก็เลยต้องมีการวางยาสลบและเป็นอาการแพ้ยาสลบ
ใช่ เหมือนหมอวินิจฉัยไว้สองทางใช่ไหมคะคุณนิชนันก็คืออาจจะเป็นด้วยภาวะที่หนึ่งยาสลบแล้วก็สองก็คือตอนนั้นเธอต้องอดอาหารคือเหมือนเป็นการผ่าตัดใหญ่อะค่ะต้องอดอาหารแล้วก็ต้องมัน
ก็มีชื่อทางการด้วย
ทุบโหนกอะ เหลากรามอย่างเงี้ย
ร่างกายรับไม่ไหวต่อต้าน
อันนี้ก็ต้องระวัง
เป็นที่น่าเสียดายมากเลยนะคะนี่แหละก็เป็นอุทาหรณ์สอนหญิงเนาะว่าอยากสวยก็ยิ้มเยอะๆเหมือนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่มีการพูดบนเวทีไงอย่าทำหน้าย่นให้ยิ้มไว้เยอะๆกล้ามเนื้อจะได้ตึง
นะคะ เป็น อยากสวย ก็สวยแล้ว อย่าทำหน้าย่น แต่ผู้หญิงเรายิ้มเยอะๆก็ย่นนะคะ
เอาละค่ะ
คุณจูติมาใช่ตีนโกตีนกาขึ้นบางคนไม่อยากจะยิ้มทำหน้าตึงตลอดเวลาไม่ใช่อะไร
โดยเฉพาะเจ๊เกียว
อุ้ยจะเกี่ยวมาพูดเรื่อง
เกี่ยวอะไรกับเจ๊เกียว
มีประเด็นไง
พลังงาน
ใจ
เพราะว่าขึ้น
ขึ้นไง
LPG
NGV
NGV แล้วแกเนี่ยอยู่ฝ่ายที่จะให้ขึ้นค่ารถค่าโดยสารเนี่ยอยู่ตลอดเวลาแล้วไม่ขึ้นให้แกสักที
ขึ้นวันนี้ ค่ะ ค่ะ
แกบอกแกขาดทุนมานานแล้ว
นะคะนั่นแหละ
ก็เลย
นะ
เครียด
ปรากฏเห็นหน้าเจ๊เกียวนะคะหน้าเจ๊เกียวก็เหมือนเมื่อก่อนก็สาวกว่านี้ไงเราก็คุยกันขำๆ
ก็ไปตามกาลเวลาเป็นข่าวของผู้หญิงอยากสวยแล้วก็พลาดพลังไปก็เป็นเรื่องสลดใจมีอีก
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งหนุ่มค่ะที่เป็นหนุ่มหล่อ
อู้ยแต่พ่อคุณพ่อคุณ
โอ้ ยหนุ่มหล่อ วันนี้ก็ดูกันที่รถหรูใช่ไหมคะแต่หนุ่มหล่อคนนี้รถไม่หรูค่ะแต่ทะเบียนหรูมากนะคะคือรถเนี่ยประมาณ
ค่ะ
480,000 บาทแต่ทะเบียน 25 ล้านเบาๆ
นิสสันอัลเมร่านะคะก็ถือว่าน่าจะเป็น
ใช่ ประมูลมา
ตัวเกือบจะถูกสุดก็พอๆกับนิสสันมาร์ช
ใช่ ถ้าราคานี้น่าจะเป็นตัวล่างอ่ะตัวสตาร์ทตัวเริ่มต้นนะคะ
มิล่าหรือเปล่าคะ
อเมร่า
อะไรอเมร่า
อเมร่า
อเมร่านะคะ
จะเป็นเหมือนทรงเก๋งคือ
เป็นอีโก้คาร์
รถเครื่อง
เป็นอีโค
ใช่ไหม
1,200 ใช่ค่ะเครื่อง 1,200แต่ว่าจะทรงใหญ่กว่านิสสันมาร์ชมาร์ชก็จะเล็กๆหน่อยแต่เครื่อง1,200เหมือนกัน
คาร์ใช่ เล็ก
ก็เป็นรถรุ่นใหม่เป็นอีโก้คาร์นะคะ
แล้วเขาบอกนี่25
ก็
ล้านนี่ถือว่าถูกนะคะ
ไม่แพง
ไม่แพงเลยเพราะว่าเตรียมเงินมาประมูลเนี่ยใส่กระเป๋ามาเนี่ย
50 ล้านใช่ไหม
50 ล้านเท่านั้นเอง
ตาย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 
นี่ออกจากกระเป๋าที่เตรียมมาแค่ครึ่งเดียวเอง
ทายาท
ประมูลที่ไหน
คุณอมโนไทย
เป็นทายาทนักธุรกิจจังหวัด
คะเนี่ย
ใช
ชลบุรี
อสังหาริ่มทรัพย์
ตอนนี้เรียนอยู่ ABAC นะคะ
นาน
อายุ 19 ปีเท่านั้นเอง ดิฉันเกาะติดเรื่องนี้เป็นพิเศษ
อ่ะนะคะมีหลายเรื่อง
ไปดูภาพรวมหน้าหนึ่งไหมคะกับคุณชุติมานะคะว่ามีอะไรแต่จริงๆแหมตอนที่คุณชุติมาได้เล่าถึงหน้าหนึ่งของมติชนนี่อยากจะให้จับภาพตอนที่พลเอกประยุทธ์ส่งไม้ต่อให้พลเอกอุดมเดชนะคะแล้วก็มีการถามประเด็นเรื่องการปฏิวัติซ้อนรอยยิ้มเนี่ย
ค่ะเอาละค่ะ
ไม่นะ
ค่ะเอาละค่ะมาเช็คหน้าหนึ่งกันในวันนี้นะคะแต่ละฉบับแต่ละหนังสือพิมพ์นะคะจะเน้นหนักในประเด็นไหนเป็นพิเศษนะคะเริ่มต้นจากไทยรัฐในเช้าวันนี้นะคะพาดหัวตัวไม้ด้านบนสุดเลยนะคะขออนุญาตที่จะซูมกล้องไปด้านบนนะคะกับการพาดหัวของไทยรัฐในวันนี้กรณี น้องเกมนะคะกรณีขออภัยตัดสินน้องแก้มนะคะประหารไอ้เกมหื่นข่มขืนฆ่านะคะก่อเหตุสลดบนตู้นอนรถไฟลงโทษจำคุก4 ปีนะคะไอ้หนึ่งคู่หูนะคะจำคุกทั้งคู่นะคะแม่เหยื่อก็ซึมน้ำหนักลดถึง8 กิโลกรัมนะคะก็เป็นประเด็นที่ไม่ว่าจะเป็นดารานักแสดงอย่างคุณบุ๋มปนัดดานะคะก็ได้มีการเกาะติดเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดเหมือนกันนะคะเมื่อวานก็ปรากฏภาพของไอ้เกมนะคะหื่นกามผู้นี้บทสรุปสุดท้ายก็นำไปสู่ความตายนะคะในเมื่อเป็นคนที่เป็นคนฆ่าชีวิตของน้องแก้มนะคะแล้วก็ข่มขืนไปจนเสียชีวิตนี้นะคะบทสรุปสุดท้ายตัวเองนั้นก็ต้องโดนประหาร